สวัสดีครับ สบายดี สวัสดี FC จากประเทศไทย แล้วก็สวัสดี FC จากประเทศลาว วันนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวกีต้าร์คนเก่าคนเดิมครับท่านผู้ชม บ่าวกีต้าร์ก็มีเรื่องราวดีๆ หรือว่าประเด็นมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังอีกแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้มนุษย์ถ้ำออกมาขี้โม้ใหญ่นะครับท่านผู้ชม บอกว่าประเทศลาวประเทศไทยก็มีจีนเยอะเหมือนกันนะครับ ประเทศไทยก็มีจีนเยอะนะครับ เพราะว่าจีนมาสร้างความเจริญให้ทางลาวแล้วก็ทางไทยนะครับ มนุษย์ถ้ำบอกว่าอยู่ในโลกใบนี้ไม่ว่าแต่ละประเทศก็มีจีนนะครับ บ่าวกีต้าร์ก็อยากจะบอกมนุษย์ถ้ำนะครับ เข้าใจผิดแล้วนะครับ <coughs> จีนอยู่ในประเทศไทยนะครับ เป็นจีนที่มีเชื้อสายไทยนะครับ คนไทยก็มีเชื้อสายจีน แล้วก็มีแค่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอยู่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะ จีนอยู่ในประเทศลาว เป็นจีนที่มาเอาทรัพย์สมบัติของประเทศลาว มาเอาทรัพยากรใต้ดิน มาเอาภูเขาป่าไม้ของคนลาวนะครับนะ มาแย่งอาชีพของคนลาวนะ แล้วก็มาเป็นนายทุนของคนลาว จะบอกมนุษย์ถ้ำอีกแล้วละ จีนจะยึดประเทศลาวแล้ว มนุษย์ถ้ำยังไม่รู้สึกยังไม่รู้สาอะไรนะครับ ยังออกมาให้ท้าย ยังออกมาอวยจีนอยู่ บอกว่าจีนพาความเจริญมาให้ประเทศลาว โอ้โห นะครับ งานนี้มนุษย์ถ้ำไม่มืนหูมืนตาออกมาลืมดูโลกนะครับ มีที่ไหนล่ะ ดูประเทศไทยเขาไม่เคยให้จีนมาสัมปทาน 99 ปีนะครับนะ มีแต่ประเทศลาวที่ให้จีนเข้ามาสัมปทานหลายๆ อย่าง 99 ปีนะครับ ความคิด คิดสิ ลูกหลานจะเอาอะไรกิน ลูกหลานโตมาจะเอาอะไรมาทำอยู่ทำกินนะครับ ในเมื่อดินที่ลูกหลานเนี่ยพ่อแม่ให้มานะครับ จีนมันทำน้ำซงน้ำเสียนะครับ ขุดโลงขุดแร่นะครับ ทำนาทำข้าวไม่ได้ ทำเกษตรกรไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะ นะครับ บอกว่าจีนพาความเจริญมาให้นะครับ บ่าวกีต้าร์ก็เลยจะเอาคลิปของบ่าวลาวมาให้ดูนะครับ มาให้มนุษย์ถ้ำได้ดูว่าความเจริญที่แท้จริงมันเป็นยังไงนะครับ หนุ่มลาวคนนี้บอกว่าจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยยังเจริญกว่าหลายแขวงหลายจังหวัดของประเทศลาวเป็นอย่างมากนะครับท่านผู้ชมนะ แค่อำเภอจังหวัดกันทรลักษ์นะครับนะ ก็ยังเจริญกว่าประเทศลาวหลายแขวงหลายจังหวัดนะครับ มาติดตามรับชมคลิปของบ่าวลาวคนนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปก่อนนะครับผม อื้อหือ
สำบายดีทุกคน นอกในไทยลาว สวัสดีครับ มาพบพ้อกับบ่าวลาวอีกเช่นเคยครับ จะพาพี่น้องมาเบิ่งอำเภอหนึ่งครับ ของต่างจังหวัดเมืองไทย นั่นคืออำเภอกันทรลักษ์ <laughs> อ่านถืกบ่ กันทรลักษ์ อำเภอกันทรลักษ์ครับ จังหวัดศรีสะเกษ พี่น้องครับ พาไปเบิ่งว่าอำเภอนี่สิสู้แถวแถวแขวง สปป. ลาว บ้านผมได้บ่ สู้ได้บ่ สู้ได้บ่ การเจริญพัฒนา สู้ทางแขวง สปป. ลาวได้บ่ รอรับชมติดตามครับ ใกล้จะฮอดแล้วครับ บ่ต้องหยังหลายดอกพี่น้อง เบิ่งแต่ถนนหนทางโลดว่าสิเจริญส่ำใดพี่น้อง รอไปชมไปดูนำกันครับ ถึงทางเลี้ยวเข้าแล้ว ทันไฟแดงบ่เนาะ บ่ทันซ้ำ นี่คือถนนเข้าตัวอำเภอครับ อำเภอกันทรลักษ์ กันทรลักษ์บ่ กันทรลักษ์ กันทรลักษ์ โอ้ย อ่านยากแฮง ถนนเป็นสี่เลน เฮ้ย บ่แม่นสี่เลน หกเลนครับ โอ้ มีศาลจังหวัด ศาลจังหวัดกันทรลักษ์ เอ้า บ่แม่นจังหวัด คือมีศาลจังหวัดพี่น้อง งง งง บ่าวลาวงง มีหนองน้ำนำ ป๊าดโธ่ เขียวขจีแท้เนาะ มีหนองน้ำนำพี่น้อง สิเข้าตัวเมืองอีกประมาณบ่จักกิโลนี่ครับ สิฮอดแล้วครับ เบิ่งพี่น้อง ขนาดในตัวอำเภอเด้นี่ ยังมีสะพาน เฮ็ดสะพานข้ามเป็นอุโมงค์ ข้างล่างเป็นลอดใต้อุโมงค์ครับ เทิงเป็นสะพาน เบิ่งติล่ะ อีหยังแยกกระแซงบ่นี่ ปัดติโธ่ ผมบ่ได้มานี่ก็หลายปีแล้วพี่น้อง สิบ่แม่น 7-8 ปีแล้วบ่ บ่ได้มาเส้นนี้ บ่ได้มาหาญาติเพิ่นจักเทื่อ ญาติทางพ่อครับ อยู่ทางนี้ล่ะ เคยมาเทื่อหนึ่งจำบ่ได้ล่ะ เดี๋ยวสิโทรถามเพิ่นเบิ่งก่อน พอดีก็ได้แวะไปหาญาติทางพ่อครับ นี่ขนาดนอกเมืองนะนี่ นอกอำเภอนะ มีศูนย์มิตซูบิชิ ปัดติโธ ปั๊มน้ำมันหลายแฮง ฝั่งซ้ายฝั่งขวา อันนี้นอกเมืองนะนี่ เทื่อสิฮอดตัวอำเภอนี่ประมาณเป็น 10 กิโลพุ้นล่ะครับ โอ้ นี่ขนาดนอกอำเภอเด้นี่ เจริญมาฮอดพี้ล่ะ โอ้ย เส้นทางแหม กว้างขวางแฮง โอ้ มีฮอดโกลเด้นโฮมพุ้น บ่ธรรมดาเด้นี่ กันทรลักษ์ กันทรลักษ์ มีฮอดโกลเด้นโฮม ขายของเกี่ยวกับพวกตกแต่งในบ้านเนาะ ตกแต่งบ้าน ตกแต่งหยังนี่ล่ะ นี่ขนาดบ่ถึงในตัวอำเภอเลยนี่ครับพี่น้อง นอกเมือง นอกอำเภอ ในอำเภอนี่ส่ำใด ลองไปเบิ่งครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งพร้อมกันครับ สิเข้าแล้ว สิเข้าตัวอำเภอแล้ว พุ้น ร้านขายของอย่าง ส.กันทรลักษ์โฮมมาร์ท โอ้ หลายอย่างหลายแนว พุ้น ศูนย์อีซูซุ มีฮอดศูนย์อีซูซุ ศูนย์จอห์นเดียร์ จอห์นเดียร์ โอ้ย หลายอย่าง โลตัสก็มี ไทยประกันชีวิตพุ้น โตโยต้าพี่น้อง มีฮอดศูนย์โตโยต้า ปะติโท ป๊าด นี่แค่ตัวอำเภอเด้นี่ นี่คือตัวอำเภอเด้ครับ มีทุกศูนย์เลย นี่โลตัส มีทุกศูนย์นี่ ข้างนอกอีก สิเลี้ยวไปทางอุบลก็สิมีศูนย์อีกที่คือ อันนี้จำบ่ผิดเป็นวงเวียนเนาะ สมัยแต่ก่อนบ่ทันได้เป็นจังซี่เด้นี่ วงเวียนประเทศใหม่บ่นี่ โอ้ ศาลหลักเมือง วงเวียนศาลหลักเมืองกันทรลักษ์ครับ มีรูปทุเรียน ปาดติโถ เอ้า เขาปลูกทุเรียนนำบ่ คือมีทุเรียน อ๋อ ไอ้ทุเรียนภูเขาไฟได้ยินชื่อศรีสะเกษเนาะ กันทรลักษ์กันนะ นี่ครับ ศาลหลักเมือง ปาดติโถ โตอำเภอเด้นี่พี่น้อง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ปาด นี่ครับ เข้ามาในเมืองแล้วครับพี่น้อง อ้าว พาพี่น้องรับชมอีกแล้ว แปลกหูแปลกตาแล้ว เมืองใหญ่ครับ นี่คือโตอำเภอ บ่แม่นจังหวัดนะครับ นี่คืออำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ โอ้ย ธนาคารอิหยังก็มีหมด มีครบ แขวง สปป.ลาว ตามแขวงตามเขต สปป.ลาว นี่คือ ผมว่าอย่าว่าอวยเถาะ เทียบบ่ติดครับ นี่คือในอำเภอนะครับ บ่แม่นในตัวจังหวัด เทียบบ่ติดดอก สปป.ลาวเฮา นี่แค่ตัวอำเภอเขานี่ คันแขวงเฮาก็ส่ำจังหวัดเขานั่นเนาะ ส่ำจังหวัดเมืองไทย ก็ยังบ่ท่อส่ำนี่ครับ โอ้ ยาวไปฮอดพุ้นในเมือง เดี๋ยวบ่าวลาวต้องเลี้ยวขวาไปทางบ้านญาติของพ่อก่อนครับ โอ้ เมืองใหญ่ ป๊าด บ่ได้มาดนละ คือเป็นจังซี่ พัฒนาไปไกลแฮง ไวแฮง เป็นเมืองใหญ่เลยเด้นี่ ป๊าด พี่น้องครับ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ โอ้ย เป็นบุญตาสิได้มาเห็นโตเมืองอำเภอ ใหญ่กว่าแขวง ใหญ่กว่าเขตแขวงของ สปป.ลาวบ้านผมครับ น่าเหลือเชื่อ นี่คือในตัวอำเภอนะครับผม โอ้ย มีครบทุกอย่างพุ้น รถขนหลังคาสังกะสี มีฮอดรถประจำทาง เห็นบ่นี่ มินิบัส อุบลกันทรลักษ์ อ่านถืกบ่พี่น้อง กันทรลักษ์เนาะ สุดยอดอีหลีพี่น้อง ถ้าเลี้ยวซ้ายก็สิไปอุบล ถ้าเลี้ยวขวาก็สิไปทางอิหยังเกาะ โรงพยาบาลกันทรลักษ์ สิไป พอดีสิพาไปเบิ่งโรงพยาบาลพี่น้อง ว่าใหญ่ส่ำใด โรงพยาบาลนี่ก็ทางไปทางเขาพระวิหารเนาะ ถ้าจำบ่ผิด โอ้ นี่ เข้ามาแล้ว โอ้ หลายซอกหลายซอยเด้อพี่น้อง ใหญ่คัก ป๊าด แขวง สปป.ลาว ที่แขวงหลายๆ แห่งของ สปป.ลาว เทียบบ่ติดครับ ความเจริญ ความพัฒนาของตัวอำเภอของจังหวัดหนึ่ง จังหวัดศรีสะเกษของประเทศไทยครับ บ่นึกบ่ฝัน ป๊าด กำแพงอีหยังคือยาว อ๋อ นี่เป็นที่ว่าการบ่ ศูนย์ราชการ ป๊าด ด่านกักกันสันศรีสะเกษ โอ้ นี่ศูนย์ราชการพี่น้อง นี่คือศูนย์ราชการ ทางขวาเป็นสถานีตำรวจ นี่ศูนย์ราชการ อ๋อ ศูนย์ราชการ ข้างในไง มาฮอดโรงเรียน โอ้ มีโรงเรียนอนุบาลดำรง อนุบาลดำรงราชานุสรณ์ ป๊าด โรงเรียนอนุบาลเด้นี่พี่น้องเอ้ย ป๊าด คือใหญ่แท้โรงเรียนอนุบาลแหม ป๊าด ป๊าด ติโถ นี่โรงพยาบาลพี่น้อง โรงพยาบาลใหญ่คัก หลายตึกขนาด พุ้นครับ โรงพยาบาล ทางข้างตรงข้ามเป็นโรงเรียนมัธยม โอ้ย โรงพยาบาลกันทรลักษ์ ป๊าด จะเต็มกล่องอะเนี่ยเลยตึกเพิ่น เดี๋ยวสิพากลับมาเบิ่งเนาะ นี่โรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา ป๊าด พุ้น ยาวฮอดพุ้น อันนี้ตึก โอ้ มีฮอดตึกสมเด็จพระอิหยังพุทธจารย์ โอ้ นี่โรงพยาบาลเด้ครับพี่น้อง เดี๋ยวขาออกมาสิมา อันนี้ครับ เดี๋ยวไปบ้านญาติก่อนจักคราว เดี๋ยวสิออกไปยูเทิร์นกลับไปทางโรงพยาบาลครับ แล้วก็สิไปทางอุบลว่าเป็นจั่งใด โอ้ ย้านหลังคาชนบ่ ไปได้อยู่ 2 เมตร 50 พอดีหลังคา บางหันป้ายเขียนบอกว่า 2 เมตร 50 สูงเกินนั่นบ่ไปบ่ได้พี่น้อง ติด จักสิว่าเจริญบ่เจริญล่ะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเอาเด้อ ถนนหนทางเพิ่นขนาดส่ำนี้ยังมีหม่องยูเทิร์น เฮ็ดเป็นสะพาน จักสิว่าส่ำใดพี่น้อง โอ้ย ลูกระนาด โอ้โห กระโดดลูกระนาดเลย โรงเรียนครับ โรงเรียนใหญ่ๆ เด้พี่น้อง เป็นโรงเรียนมัธยม กันทรลักษ์วิทยา นี่โรงพยาบาลพี่น้องครับ ใหญ่ครับ นี่ตึกสงฆ์เหรอ ตึกพระอิหยังก็จำบ่ได้ อู้ ตึกข้างในพุ้นสูงครับพี่น้อง โรงพยาบาลกันทรลักษ์ โอ้ย ข้างในพุ้นอีก ใหญ่ยาวไปเลยเลย ข้างใน นี่ครับ ตัวเมือง เอ้ย ตัวอำเภอครับ ในเมืองอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เว้าแบบบ่ต้องอวยครับ เห็นกับตา เว้าความจริงคือตามองเห็นเนาะ มันก็ต้องได้ไปเว้าแนวนั้น บ่แม่นว่าสิไปเว้าอวยเว้าหยังเนาะ คือการที่มองเห็นนี่แหละครับ เห็นบ่ บ้านเมืองเพิ่นเจริญ ขนาดในตัวอำเภอนะ รับรองว่าแขวงทาง สปป.ลาว ทั้งแขวงทั้งเขตนี่บ่สู้ดอก บ่ได้เจริญท่ออำเภอ อำเภอหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษของเมืองไทยครับ นี่คือตัวในตัวอำเภอ ถือว่าเจริญพัฒนาไวแฮง เป็นเมืองใหญ่ครับ อำเภอใหญ่เลยแหละ ถือว่า โอ้ย อย่าไปเทียบกับอันนี้ลาวเฮาเถาะ สิว่าล่ะ บ่เปรียบเทียบบ่ได้ดอก มัน นี่ขนาดอำเภอเด้นี่ บ่ให้เปรียบเทียบแนวใด นี่อำเภอหนึ่งของประเทศไทย แต่ว่าใหญ่กว่า พัฒนากว่าของเขตแขวง บ่แม่นใหญ่กว่าดอก เป็นการพัฒนาของแขวง ไอ้เนี่ย ดีกว่าแขวงของ สปป.ลาวครับ พัฒนาเจริญ พัฒนาแบบก้าวกระโดดครับ นี่เขามาตลาดกันแซวๆ ได้หม่องนี้ ไป โอ้ นี่ ตลาดใหญ่ครับ เฮ็ดใหม่แล้วบ่ บ่ได้มาดนแล้วพี่น้อง นี่ตลาด ตลาดกันทรลักษ์ ตลาดสด ข้างในพุ้นใหญ่เด้พี่น้อง ยาวไปสุดพุ้น อีกซอยหนึ่งพุ้นใด ตลาดนี่ พุ้นมีอีกซอยหนึ่งครับ โอ้ หลายซอย หลายซอก หลายซอย โอ้ นี่ละบ้านเมืองที่พัฒนาแล้ว ถนนหนทางแหม เขาลอกเป็นท่อเป็นเฮ็ดใหม่หมดเลยนี่ แต่ก่อนมาบ่ได้เป็นจังซี่เด้ แคบกว่านี้ นี่เขาเฮ็ดใหม่หมดเลย บ่ฮู้ว่าเฮ็ดปีใดพี่น้อง ไผอยู่อำเภอนี่ก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อว่า เฮ็ดจังไดคือจังบ้านเมืองคือพัฒนาไวแท้พี่น้อง เบิ่งถนนหนทาง เบิ่งติละ ออกจากเมืองแฮงคัก โอ้ย บอกแน่ บอกแน่ ไปบอกทาง สปป.ลาวแน่ เฮ็ดจังไดจังสิพัฒนาไวขนาดนี้ เฮ็ดจังไดน้อ มันบอกทางลาวบอกก็คือเก่า บอกก็ต้องเอาคลิปมาให้เห็นนี่แหละครับ ว่านี่คือความจริงครับ ที่เขาประเทศเขาเจริญ บ้านเมืองพัฒนาไปไกลนี่ฮอดไสแล้วครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าว่าอวยครับ นี่คือของแท้ครับ บ่ได้อวย พุ้น ศูนย์รถยนต์มาสด้า นิสสัน ติดกันเลย โอ้ย มีหลายศูนย์ ศูนย์คูโบต้าเห็นบ่ นี่ถนนออกเมือง สุดยอดอีหลีครับ ศูนย์คูโบต้า บักใหญ่เลย มีทุกศูนย์ครับ นี่แหละครับ บ้านเมืองที่เขาเจริญพัฒนา อยากให้ลาวเฮาเบิ่งเป็นตัวอย่าง บ่แม่นว่าสิมาเว้าว่า โอ้ย จังซั่นจังซี่ โอ้ บ่พัฒนา บ้านเมืองเพิ่นพัฒนาหม่องใด มีฮอดตลาดโรงเกลือ นี่ล่ะ คาแต่เว้าอยู่หั่น บ่ได้เกิดประโยชน์ดอก ผู้หลักผู้ใหญ่นั่นนะ พวกอาจารย์เป็นครูเป็นหยังก็ยังเว้าบ่ มาอยากอันนี้เว้าแบบบ่คิด ขนาดเป็นครูเป็นอาจารย์คิดบ่ได้ เว้าปานเด็กน้อย เพราะฉะนั้นสิไปสอนนักเรียนจั่งใดครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ บ่าวลาวขอตัวลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับ เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ สบายดี สวัสดีครับ